รู้หรือไม่เกมนี้ Of the Garden ปืนฉีดน้ำไม่สามารถล้างสถานะ Rainbow ได้ ใครเคยลองกดล้างดูหรือยังสถานะ Rainbow ปืนฉีดน้ำเนี่ยมันบอกว่าล้างได้ทุกสถานะ แต่สถานะ Rainbow ไม่หายนะครับสำหรับคนที่ทำผีเสื้อ Rainbow แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ สถานะ Rainbow จะหาย ซึ่งผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่นะครับ มีสถานะ Rainbow อยู่นะครับ ผมจะลองฉีดให้ดูนะครับ สถานะมันจะหายหรือเปล่า ก็ขอกำลังใจให้ผมด้วยนะ เผื่อมันหายผมจะได้เสียดายน้อยลงนะ ผมคิดว่ามันก็คงไม่หายหรอกสถานะ Rainbow มันทำลำบาก ก็ตามนี้เลยครับ ไม่หายนะ เราก็กดล็อกไปเพื่อความปลอดภัย safety ของเรานะว่าเรากันเก็บอะนะ ก็สำหรับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ